สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแก้วใจชาแนลนะคะ ช่องแก้วชาแนลแก้วใจชาแนลก็มีสมุนไพรและสาระดีๆ เกี่ยวกับสมุนไพรมาฝากเพื่อนๆนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จัก หญ้าชนิดหนึ่งนะคะ เป็นหญ้าที่มีคุณประโยชน์สำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ใครที่เป็นเบาหวาน ต้องติดตามชมกันเลยนะคะ ว่าหญ้าชนิดนี้มีคุณประโยชน์อย่างไรนะคะ อันนี้เป็นดอกของเขานะคะ เป็นดอกสีขาวดอกเล็กๆมาเฉลยเลยค่ะ ว่าหญ้าชนิดนี้เป็นหญ้าอะไรนะคะ อันนี้ก็คือหญ้าหวานค่ะ ผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ใช้ดีมากๆนะคะ ใช้แทนน้ำตาล มีความหวานอ่อนๆอ่อนกว่าน้ำตาลนิดนึง แต่ใช้แทนน้ำตาลได้ดีนะคะสำหรับผู้ป่วยที่ ต้องการใช้ความหวานแต่ไม่ต้องใช้น้ำตาลนะคะ ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ คนที่รักสุขภาพจะรู้จักหญ้าหวานดีนะคะหญ้าหวานก็ การกินก็เอาใบเนี่ยมาตากแห้งนะ แล้วก็เก็บไว้ชงเป็นชานะคะ ชงเป็นชาเวลาเราจะกินชาหรือกาแฟหรืออะไรเนี่ย ที่ต้องใช้น้ำตาลช่วยเราก็จะใช้ ใบของหญ้าหวานตากแห้งเนี่ยใส่ลงไปแล้วก็กดน้ำร้อนใส่นะจะทำให้มีรสชาติหวานอร่อยนะคะ ไม่ต้องใส่มากนะ ใส่นิดเดียวก็มีความหวานพอดีนะคะ ดีสำหรับผู้ป่วยที่ต้องการควบคุมระดับน้ำตาลนะคะ จะทำให้ผู้ป่วยนั้นไม่ต้องใช้น้ำตาลโดยตรงนะคะ แต่ใช้หญ้าหวานแทนนะคะ ก็เป็นสมุนไพรที่มหัศจรรย์มากนะคะ มีความหวานคล้ายน้ำตาล หามาปลูกกันนะ ติดบ้านไว้ ใช้ดีจริงๆนะคะ เวลาเรากินกาแฟชงกาแฟ ถ้าเราไม่มีใบแห้งเราก็เด็ดใบสดใส่ลงไปได้เลย จะมีความหวานนะคะ วันนี้ก็ฝากให้เพื่อนๆรับชมหญ้าหวานของแก้วใจชาแนลไว้แค่นี้นะ